ไปนี่คือมาต้องหามอ่ะต้องเต้นรออ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอเอกหนองโมมันเสียงดังอะบ้ารถเฮงอ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมในเอสสองร้อพาเพลินนะหรือในเอยี่สิบสองร้อพาเพลินนั่นแหละนะครับโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยออกบ้านมาก็คือเนี่ยผมออกบ้านมาได้แค่กิโลเดียวยังมาถึงเลยท่านผู้ชมดูรถแม่งโคตรไฟตตายละตายละจะได้ไปแบบเฮ้ยวันเนี้ยเอา่ะไปตวงแล้วไป ตวงละตวงละตวงก็แปลว่าตวงแปลว่าๆๆเคลื่อนอ๋อกองแหงตัดไปหนังสือดิผมจะต้องลงซ้ายแล้วเพราะว่าผมจะขึ้นคันคลองนะครับยวหาช่องทางออกซ้ายให้ได้กันไปโว้ยซ้ายสุดดำอ,อ้าเสียงดังกับมาลูกยังนี่ผมต้องชิดซ้ายไว้นะครับเพราะว่า ผมจะต้องเลี้ยวไปทางคันคลองนะฮะคำนวณให้กดมันก็เลยเมินนะครับมันก็เลกลก่ไปว่าเมินขนาดเลยเดี๋ยวในกลุ่มไลน์วันนี้มีอ่างกันห้องออกบ้านขวายแห็นแล้วนะครับวันนี้8ปดโมงาวสาม ออกบ้านขวายวายก็คือสายนะครับออกบ้านขวายก็คือออกบ้านสายนะครับลูกขวายก็คือตื่นสายเนยประมาณนี้นะครับลดมาไหมตัดขึ้นขวาไปเลยรถเครื่องมาไกลๆไปยังไปเฮ้ยกปลังอุ่นดีเง่บ่ะมผมซื้อไฟโมดูลมานะครับเดี๋ยวว่าจะเอามาใส่รถอยู่จะเริ่มใส่ไฟกันน่อยกันน่อย ดีทําคลิปติดตัต้งไฟให้ดูเอ,อ้วันนี้หันดอยชัดเจนขนาดเออขับ่าแล้วขี่เลี้ยวแต่เตะกระดึกรนแน่าคนะิ่อต้องเลี้ยวเอาแตโอ้เครื่องอ,นะอันตรายนะผมกลัวขนาดละกลัวรถเครื่องน,นี่นะเพราะว่าเพราะเขาเขาบอกข้าหันงเขา เขาชอบบุญไป,ไปไปเลยนะครับตีป่าไปดูอุโมงค์ใหม่วันนี้อุโมงค์ใหม่เปิดตัวละอุโมงค์ใหม่เปิดตัวไปได้หลายวันแล้วแล้วลก็ผมมาได้ถ่ายคลิปมาได้อืมไปอยู่จังมไม้เกยแม่ห้องออกร้านกนะูดบิวเนี่ย ผมมาเตอร์เดียร์กูดวิวไปแล้วอนาะหารจะดีเหมือนกันนะถามว่าลำสุดๆก็เกาะม, <c oughs> มันก็เลยแต่คนมากเนาะนี่ครับเ้ยวเข้าในนี้ฟูดวิวเออจุกกกงกเดี๋ยวมันจะต้องมีไอีิมันบุญซ้ายนั่นแน่บุญซ้ายนี่นกับไปแทรกเข้าบป็นตังแน่ฮนะน่ะเพี่ยนเดี๋ยวปิดช่องไว้ ปิดช่องไว้ก่อนให้บอกปิดช่องไว้เดี๋ยวขอจ้องเลาะซ้ายแมสแล้วก็มาบุญเข้าตรงแน่นี่ครับนี่มันมีรถจอดรถอย่างนีแ้แกสวัสดีอีกจ้า ตัวพ่วงนี่มันดีอย่างแตะไหนยอมครับว่ามันดีอย่างตรงมันซิกแซกง่ายม,มันเหมือนหัวลากตีหางยาวๆนะครับมันค่อนข้างที่จะบุญเนี่ยซิกแซกเนีย่ยหัวลาก,ลกเนี่ยไม่รู้เนี่ยไปเตะง่ายลุงรถลุงเก่าขนาดลุง <laughs> ยังเท่ ล่งลึงดูต้องพูดรอเห็นก่อนฟังปูดไปได้รถรถยางไต่แล้วล่ะรถเข,ข้าเขวเวียงอ่ะโคตรไตดอ่ะเออพอฟังฮอร์เนี่ยล่งลึงลึงล่งลึงเออผ่ายุงเซ็งุงส่งไงก็อสอง่งยกมือเฮ้ยเดี๋ยวขอไปพออันไรอยังก็จอแท็บเล็ตดีก่อน มันจะได้ว่ามันแบบเชื่อมต่อแล้วก็ปวดหัวขนาดมาันขนาดหันยี่ห้องกระจมอยู่หัวหันแบตเตอรี่โลอีหแล้เอออ่ะเสียพื้นหม่ละหมายมนเนี่ยก้องแน่รถนะมันจมนะว่าแบตเตอรี่ต่ำเสียบสายชาร์จตัวอีกมันแหวะเด้ยี่ผม,มได้ยินอยู่ได้เลยผมขอไปหอกกล้องแล้วครับ เบี้ยกีบริเซตมุมกล้องนะครับเบี้ยวลังงังดูเออเราไปตรวจสอบพอคลิปมุมกล้องเบี้ยวลังงังอะ่ะเบี้ยวลังง่งก็คือเอียงนะครับเอียงอามาเจอรถติดิีนี่นละววันนี้มีแค่รถติดบะ่ะออกบ้านบบดจับแงมออกบ้านบบดจับแงมนี่คือแบบต้องมาเจอรถติดเลยนะครับ ก็คือออกมาแบบจำแง่มก็คือแบบจำแง่มก็คือแบบได้เลิกแบบได้ยามนะครับประมาณนั้นภาษาเหนือวรละครกับนายเอนะครับไปไปแบบเจอวรละครวรละหลายหลายคำอีกอย่างเนาะตีก็ถูกเนาะรถฟังพูดนมาตึงติดเหมือนเดิมมาว่าจะแยกนายกระแจงเด้อสุดสายพอแล้ว Richard yeah, Bong ผมมาได้ถ่ายวิดีโออย่างที่บอกไปนะครับรถสูงเกิน5เมตรห้ามใจนะห้ามลงนะเพราะมันมีคันต่ําอยู่นะครับรถกานที่สูงเกิน5เมตรที่บรรทุกของพิเศษแม่ย่ะจะไปลงได้ถอยปิีกคืนแม่แน่นอนสอบที่มันมีถ้าลง ออ๋อมีน้ำคลองอยู่ตรงกลางนี่ฮะคันคลองอยู่ตรงกลาง <c oughs> อันนี้คือสะพานน้ำนะครับเนี่ยเฮะที่ตั้มตั้มระเบิรนน่ะสะพานน้ำนะครับเนี่ยน้ำมันจะไหลผ่าน bồn hòa hả nè Hãy subscribe cho cái này à! Để không เจ๊เจ๊จะไปตังใดเนี่ยเจ๊อ๋าอ้าเจ๊เจ๊เ,จเจซิ้งมันปุ๊บละเจ๊กลัวรถมาโครทางข้างเจ๊บบหอรถพ่วงตั้งหลังเจ๊เลยอะ่ะเออเจ๊จะแบบตายย้อนมาโครนะเจ๊แต่ย้อนรถพ่วงนี่ละถ้าเจ๊กลัวนะเจ๊คราวหน้าผมแนะนำแบ่ต้องลงอุโมงค์นะครับไม่ลงอุโมงค์แม่มันแคบครับผมแนะนำเมื่อขับตังบนนะครับเพราะว่าอู้พอทีไงท่าสะพนหรอไอ้เพื่อนรอนไอ้นุ่มน้อยมีนิ่มัาก ทีงไงถ้าสมุนเปิดมาถึงร้านแล้วเพ่อเฮเราอย่าลงไปหยุดได้ไป <c oughs> เสร็จแล้วเว้ยเอาเร่งมือเร่งมือข้าพวกพวก <c oughs> รีบกัดรีบเทซะจะได้ไม่ต้องไปอ้อมไกลนะมันเหลือแค่ช่วงข้างในนี้เองนะตอนนี้ด้านในแล้วพวกนั้นเสร็จแล้ว <c oughs> วันนี้รีไซเคิลิเริ่มจะกัดตั้งแต่ตัวนี้ไป <c oughs> อีกไม่นานคงเสร็จอ่ะอีกประมาณอาทิตย์นึ่ เ,เทปงเทปูนนะโอ้ยกว่าเลยน่าจะสองอาทิตย์นู่นแหละเพราะวข้างในพวกนี้มันเสร็จหมดแล้วนะครับมันเหลือแค่ข้างนอกข้างนอกบ้นไหนะนะครับเที่ยวนี้เข้าคงโมนะครับเดี๋ยวเขาจะเอา,มาเม้าหินก่อนทีแรกจะไปเอาซ้ายแล้วคําสั่งเปลี่ยนแปลงนะเอาหินก้อนว่ะเออดีกับบัคคีรถเลยของโมไปก่อนนะบัคคีรถ ครับรถเลยของหมูไปแล้วจบแคลร์ไอ้บอยต่อยโกนมาครับต่อยโกนคือตามตูดนะครับอ,อืไอ้บอยอยากเอาหินอย่างมันเนะึ่นครับต่อยโกนมา วนรถกันเลยเ้ยนั่งตื่นแลวเดี๋ยวผมจะวนรถมาด้านข้างช่องๆนี้ได้รอวะไปได้กันอย่างน้เาอ๋อเออนี่นี่นี่ได้บอกว่าหามาแล้ว ามแปดที่เตยนะครับรอเตยมาที่ห้าโหลดมาปุ้นนะไปหองต้องไหนมัจะ 哦，我、oh,

น้ำหงโมมันโอ้ยบริการล,ล้างรลเย้ <c oughs> yeah. ฮ่าเออคุณเสียต้องโทรมาอเคเดี๋ยว,ยวขอรอบสายเสร็จต้องก่อนนะแหมน้องเต้ยจัดหนักกันนะครับท่านผู้ชมเห็นก่อนขอสามได้สามเลยรถตักกับสามชาได้เหมือนกัน โอ้โหมันเป็นแต่แบบว่าสายตบนะครับผมคือทีแรกอ่ะเนี่ยของแกนเนียเนี่ยมันแข็งนะครับอะไรเดี๋ยวๆตรงนี้มันต้องส่งลงไปนะคือมันขึ้นลิงได้แบบเจ็ดเจ็ดพดจิบส่งโกลงไปเลยถนนเขาต้งแปงแลงละเนี่ยส่งเกโขกลงไปเจ็ดเจ็ดพดอุบะติเหตุให้หยบแบบมือเจ็ดเจ็ดไปเลยเกโขกมาให้หยิบแบบพดอะไรนี่เนี่ย โคเรได้ได้ซับแห่ดูอิจฉัยไอ้น,น้องเต้ยกับสามชาได้เหมือนกันนะครับรถตักกับสามชาได้นะครับไลรกัดไลรกัดไอ้นี่ของผม,เป,เ,ปเ,มปเป็นแต่ไปเปี่ยนเห็นไหมแฮมป์ต์ปอลเป็นแต้รถไฟ่างฮั่นแต่รถไฟนี่คือมันจะไปเล่นแบบแต่โดนยานมาได้แล้วมัน บบมันเหมือนไต้่วนนะมันเป็นไต้แบบลากเกียวยาวแบบนีแ,แบบนี้อ่าตุรกีก็ได้ไ้น้องเตออยตุรกีเหก็อ่าฮ่า่าเมาไต่กแกร่รดนุ่งต้นไม้เลยบ่เฮ้ยเออน่ะน่ะแล้วปุ่งตกะน้นองใส่ใส่นี่คือเรียบร้อยเอาหรอ เลิกใยเลิกแง่เอาล่ะคือโตลงไปนี่คือมาต้องหามอ่ะต้องเตนรออ่ะอันตรายแง่เอาอ้หูหางเอ้ยขี่อย่างเบยนะมือเอ้ยเอาระวังหนักปดุดปุดไปบุระ อูโม่มาแล้วนะ <g lyrics> ยังมาหลอดหูโม่นี่เห็นรอบหนึ่ง <g lyrics> มาสายคันคลองลนี่ลานเซติวนะฮะ <g lyrics> ลานเซติวไอ้เพื่อนรอนเมาจอดกินข้าวก๋วยเตี๋ยวเ <g lyrics> สกเงินแม่ก่อนละี <g lyrics> ย่ยเพื่อน นี่เห็นวิวดอยงามดีเนาะหลอดอุโมงค์เห็ล้อม <c oughs> เราลองลองชิดเลนขวารถหลังรถหลังตึงมาไหมคัคองแอบตะก,การเป็นแม่น้ำตะก,การเป็นคันคลอง <c oughs> เออคาถาเนี่ยมันช่วยลดปัญหารถติดได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าตั้งเนี่ยถ้าเป็นช่วงเวลาแบบตะกอนที่มามีที่เป็นไฟแดงอย่างเดียวนะที่เป็นแยกมีสัญญาณไฟเดียวรถมันติดนะครับรถมันโคต,ตรติดเลย เขาทำอุโมงค์แบบนี้ขึ้นมาก็โอ้โหโล่งเลยอ่ะคนละเรื่องเลยโอโ้แสงใสอุโมงค์แหม่เ,เ,เจ้าเจ้าเจ้าตเซฟเจมีหฮานะนั่นดอยคำนะครับปุ่นโตเทฟมีปุ่น ฟุ้มมาได้ทำไมนั้นทหารละซุ้ม,มไปขึ้นขวาลอ้อเลยอะรถนี่ขึ้นมาแน่นอนมัน,นละเม่นแม่เมนแม่ติ๊ก ว,ว้าวแสงเป็นเลยเพื่อนอ๋อคันนี้มันมีไงเอไอ้เทอะเอลนห้องอะไรเก็ไอ้ที่ทำความเย็นในตู้มันนะไม่ได้เคยเลยมีถังน้ํามันอยู่ปืนรถแม่ทรงตู้มันเหมือนของฝรั่งเลยว่ะอา้าวสายร้อมแล้วก็เลยจะถ่ายคลิป เมาโรซับด้วยปอนะโมยเลี้ยวเข้าใส่เอเชียรลักดีกว่าปัไปสสองแล้ววันนี้เดี๋ยวลองไปแอวลังเอเชียรลักนี่ดีกว่ามีรถเก่งอยู่แค่ผมนี่ก่อนหนึ่งไปไหนแร้วะเออที่มหาลัยเฟลิวฮะแฮ้ย,เ,ยเนี่ย เปิดไฟเลี้ยวฮะคิง้งแหมแมก่อนคิ้งนะเพื่อนนีแม่มาเดือดมาแม่มาได้เลยหัวชดลงมาก่อนแล้วนหอืมโอรถตากเกียบเลย Mà sử rút lăn này Thôi chọt nhiều sắc cầm Để phải tỏ. อุณหภูมิต่างโลกมัน35องศานะครับตอนนี้แต่ผมว่ามันท้อนๆเลย ตอนนคึกคักขนาดนะแต่ตอนนี้ก็คนก็นเริ่มกมลับมาแอ้วลเพราะว่าเขาประสบโควิดแล้วแต่ช่วงนี้มันมีโควิดโอ้โหคนอย่างนักเลยนะ ว้าว,วปิดกระจกดีกว่า้อนบ่เคยเนี่ยถ้าเอามาใส่วงไหวนหนึง่งมันจะได้มาติดไฟแดงตงัวนี้แล้วก็ได้อยูเอ่เทินแต่ถ้าเอาไปใสสองอะมันบปได้ยูเทินไปได้ติดไฟแดงนะแต่มันต้องขับรถเร็วถ้าขี่ช้าเดี๋ยวโดนแบบคือมันวุ่นวายอเอาง่าย เอาเดี๋ยวขี่จ,จ้าๆแล้วก่อยไปโอ้โหเดี๋ยวโดนรถตัดหน้าเห็นเพียบรถมันหนักอะไรเหมือนกันนะพอเสียวุ่นวยเหมือนกันนะวันนี้ <c oughs> ต้องแอบข้าเลนขว้างให้ได้นะเพราะว่าเขาจะต้องได้อยู่เทินนะอืมติตตวโกนมันนี่เป็นรถวิ่งดินขึ้นขวาละ พะกระเดี๋ยวเขาจะเลี้ยวมันจะลำบากนะถ้ามาขึ้นขวาก่อน นะยานะครับโอ้โหอยู่ยูทธเทินนะฮะจึงมันเข้าไปเลนในก็นได้นะทีนี้มันต้องคอมีก่อนคอมีเลยยูทธเทินพ้นอยูแ่แล้วถนนมีตั้งสามสี่เลนนะครับอืมพอดีรถกำลังมาพอดีเลย เลี้ยวเข้าบริษัทยากหน่อยเดี๋ยปัญหาปกติเขาจะเลี้ยวตรงนี้ไม่ออกแต่ว่าสายไฟมันต่ำนะครเดี๋ยวผมจะเลี้ยวอีกซอยหนึ่งเลยตรงนี้เข้าง่ายกว่า เขามากินกาแฟเยอะเลยว่ะ ผู้ชมเอ้ยไปอยากลงรถเลยว่ะรอะเดดเหรอมาถึงที่นี่มาได้นี่เด็ดข่าว,วาจ้ามันจะเย็นๆห้มๆนี่มีสักกำอะฮอนใบฮอนเงาง้ยอ,อะเดี๋ยวผมลงไปเตะโซลสแลนก่อนนะครับดำลงแล้วเดี๋ยวรีบไป ต้องกลับไปเอาสายอีกเที่ยวหนึ่งมันต้องลงไปใส่ไซายนะครับเพราะว่าแต่คือขึ้นมาหมรอบหนึ่งคือมืดค่ําเลยนะครับท่านะผู้ชมแหมเที่ยวนะแหมเที่ยวนี่คือมืดเลยอ่าตอนนี้มันบ่ายสองนะบ่ายสองสเอ็ดนาทีมาหมรอบคือมืดอะไซายนะครับชมวันสายดึกอยากขึ้นจังเลยนะกะนยิงเสตองว่านะกะ ตู้คันนี้มีไฟชีดเลยข้าได้เหมือนกันนะรถตู้คอมพิวเตอร์รถตู้ปิ๊บเนี่ยผมห้องว่ารถตู้ปิ๊บนะครับมันคันใหญ่เป็นสี่เหลี่ยมทรงอย่างปิ๊บเอาไว้เป็นรถแคมเปอร์นะครับไปแอลฮันแอลนี่เอาไปน,นอน,นเอาเบาะตั้งหลังออกนะนะผู้ชมเหลือไว้แถวเดลพอเนื้อกวอ่าแล้วทำตังหลังเป็นที่นอนเว้ยตีตู้ตีอย่างทำเป็นที่นอนแบบดีเลยอ่ะ ถึงวเวลาห้องบุบมาแองเขอก็ยกชุดที่นอนออกแล้วเอาไว้ใส่ของก็ได้อ่ามีพื้นที่ใส่ของตัวไอ,เอ้เจ๋งว่ะเอาสักกันดีกระบะเอาไว้ไปแอว์อ,ออกทริปม่อนเด้อไปนี่ลองไปเอาทรายเที่ยวนะครับต้องรีบลงไปเหมือนกันนะมันจะติดเวลาเตี้ยมเภอฮอดทำาะไรงันเนี่ยรถเต่าเนี่ยโดนตำรวจตายเหรอ